สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันขวัญเนอร์ศิริประภากับรายการ RAD Talk คลิปนี้นะคะเราจะนำพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศโครงการพัฒนานักวิจัยใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารวิทยาวิภาส คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมได้เลยค่ะ ฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา ได้จัดโครงการพัฒนานักวิจัยใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารวิทยาวิภาส คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีศาสตราจารย์อลิศราเรืองแสง ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน และขับเคลื่อนกระบวนการ โครงการพัฒนานักวิจัยใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวรายงานการจัดโครงการพัฒนานักวิจัยใหม่ และกล่าวเปิดการประชุมโดยศาสตราจารย์มนชัยดวงจินดา รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา และในเวลา เก้านาฬิกา นักวิจัยและผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมรับฟังการบรรยายเรื่อง ทิศทางงานวิจัยและการส่งเสริมงานวิจัยของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์สุภชัยปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมเป็นผู้บรรยาย หลังจากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องเทคนิคการทำกราฟและตาราง โดยศาสตราจารย์มนชัยดวงจินดา รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา กิจกรรมในช่วงบ่ายเป็นการรายงานความก้าวหน้า โครงการพัฒนานักวิจัยใหม่ในรอบ หก เดือน โดยจะแบ่งเป็น สี่ กลุ่มสาขาวิชาคือ กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และกลุ่มการศึกษา ซึ่งได้รับความสนใจจากนักวิจัยและผู้เข้าร่วมกว่า สองร้อย ท่าน เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆจากกองบริหารงานวิจัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Facebook Fanpage กองบริหารงานวิจัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น และช่อง YouTube Channel RAD Talk สำหรับวันนี้ ดิฉัน ขวัญเนอร์ศิริประภา ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ